สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องลูกชาวนาชาแนลนะครับ มื้อนี้ลูกชาวนาสิพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ เนี่ยครับ ข้างหลังนี่ก็สิเป็นสวนมันนะครับ พี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นคอกไก่นะครับ เดี๋ยวลูกชาวนาสิพาย่างเบิ่งครับพี่น้อง นี่นะครับ พี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับ อยู่หลังบ้านน้องสาวครับ สวนมันหลังบ้านครับ มีฮอดเสียงกาครับพี่น้อง ท้องฟ้าก็ครึ้มมาแล้วครับ พี่น้อง ฝนก็กำลังรินครับ นี่ครับ เดี๋ยวลูกชาวนาสิพาย่างเบิ่งครับ ครับ แม่หว่านข้าวให้กินเมื่อกี้นี่ครับ พี่น้อง ไก่น้องเขยเลี้ยงไว้ครับ เดี๋ยวเบิ่งไก่แล้ว เดี๋ยวลูกชาวนาสิพาย่างไปเบิ่งปลานะครับ ไปเบิ่งบ่อปลาครับ เนี่ยครับ ไก่ พอได้กินได้ต้มอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้ซื้อจักเทื่อครับ ไปครับ เดี๋ยวลูกชาวนาสิพาไปเบิ่งปลานะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง ฮอดแล้วครับ บ่อปลาครับ ห่างจากบ้านก็บ่ไกลครับ อยู่คนละฝั่งครับพี่น้อง ฝนก็กำลังตกรินเลยครับ ว่าสิเอาอาหารมาให้ปลาครับ พ่อว่าพ่อให้แล้วครับ ก็เลยบ่ได้ให้ ให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งปลานะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าลูกชาวนาสิเอามาให้เบิ่งให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ พี่น้อง บรรยากาศครับ ฝนกำลังรินเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวลูกชาวนาสิพาย่างเบิ่งข้าวครับพี่น้อง เนี่ยครับ ข้าวก็กำลังล้มครับพี่น้อง ข้าวก็สิเริ่มออกฮวงแล้วครับ ตั้งต้นสูงแล้วครับพี่น้อง กับบรรยากาศแลงๆ นะครับ เนี่ยครับ นกก็เริ่มสิเข้าฮังแล้วครับ เนี่ยครับ กันแท้คือสิขาดนะครับ พี่น้อง คนไทยก็เอิ้นว่าคันนานะครับ ภาษาอีสานบ้านเราก็เรียกคันแทนะครับ ภาษากลางเรียกคันนา เนี่ยครับ โอ้ เป็นตาหาปลาข่อนเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ เดี๋ยววันหยุดลูกชาวนาสิมาหาบักหอยครับหอยเชอรี่ครับ มือสองมือพอลูกชาวนาหาไปครับก้อยครับโอ้ยแซ่บขนาดครับกินกับบักลิ้นไม้เผาอะครับพี่น้อง หรือว่าบักลิ้นฟ้านะครับ เนี่ยครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับโตบักหอยครับ ครับ หอยใหญ่ครับ เดี๋ยววันหยุดลูกชาวนาสิมาหาอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิก้อย สู่พี่น้องกินแซ่บๆนะครับ กินให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ เบิ่งครับเป็นตามีป่าเลยครับ เสียงเขียดจะหน้ากระห้องครับพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหน้าทงบ้านนะครับ ทางพุ่นก็ เป็นบ้านคนนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับพี่น้อง บ้านลูกชาวนาก็อยู่ ไก่หน้านี่แหละครับสมัยแต่ก่อนสมัยแต่เด็กน้อยนี่ก็ย่างลัดธงมาครับพี่น้อง ก็บ่ไกลปานใดนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้อง อยู่หม่องใดก็บ่มีความสุขส่ำอยู่บ้านเฮาดอกครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮามีความสุขที่สุดแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง ต้นเขาล่มครับ อีกหม่องนึงแห่งล่มหลายกว่านี้ครับพี่น้อง ทางพุ่นก็ล่มครับเห็นบ่ครับเป็นเวิ้งอยู่ครับ เดี๋ยวลูกชาวนาสิพาย่างไปเบิ่งหม่องนึงครับล่มคักกว่านี้ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องหม่องที่ลูกชาวนาว่าครับ ล่มเป็นเวิ้งเลยครับพี่น้อง ในน้ำครับฝนตกใส่ครับ ล่มเป็นเวิ้งเลยครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เนี่ยครับ ฝนก็ยังลิ่นอยู่นะครับพี่น้อง ลิ่นยุงทีละครับบ่เศร้าครับบ่หยุดเลย ลูกชาวนาได้พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านๆนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เครือบักทั่วพอนะครับ ย่างเลยมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เครือบักทั่วพอเราปลูกไว้ครับได้กินหน่วยแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามพูนนะครับ ได้กินหน่วยหลายเทื่อแล้วครับ แต่น้อยๆ พอเราเอาเครือมันตำใส่นี่นะครับ ยอดอ่อนมันนะครับ ตำใส่อีปูนาครับ แซ่บขนาดครับพี่น้อง เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ เครือบักถั่วครับ เห็นบ่ครับ ฝนกะรินไหลมาแล้วเด้ครับพี่น้อง ฝนกะรินมาแล้ว ตะกี้ฝนตกดีจั่งซี้กะ ปลาเข้าลีนะครับพี่น้อง ก้อยครับ อุครับ อุใส่ขี้ปลาครับ สดขมแซ่บเลยครับพี่น้อง ขมอำลำนะครับพี่น้อง ฝนกะไหลมาแล้ว เนี่ยครับพี่น้อง พ่อเพิ่งมาตัดหญ้าคันแทไปนี่ หญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้วเด้ครับพี่น้อง ฝนดีคักครับ ได้น้ำครับพี่น้อง เทิงข้าวเทิงหญ้าครับ หญ้าคันแทดอกหว่า เนี่ยครับ พี่น้องเป็นจั่งใดกันแน่เนาะครับ หลังจากที่ลูกชาวนาได้พาพี่น้องได้ย่างชมบรรยากาศยามแลงนะครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ มีหม่องใดสุขส่ำบ้านเฮาอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับ ปีนี้ข้าวงามแฮงครับพี่น้อง เขียวขจีเลยครับ อีกเดือนสองเดือนก็สิเป็นฤดูเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับพี่น้อง ข้าวก็เริ่มสิออกฮวงแล้วครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ลูกชาวนาก็ได้เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนะครับพี่น้อง กับบรรยากาศฝนตกรินครับ รินอยู่จั่งซี้ครับ รินเบิดมื้อครับพี่น้อง บ่หยุดครับ สำหรับพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ทางไกลนะครับ ตอนนี้โควิดก็กำลังระบาดแฮงครับพี่น้อง ลูกชาวนาก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ติดโควิดนะครับ ก็ให้พี่น้องดูแลเจ้าของ ใส่แมสตลอดเวลานะครับ แอลกอฮอล์ก็มีพกติดโตนะครับ ไว้ใส่ล้างมือนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่กลุ่มเสี่ยงก็ดูแลเจ้าของดีๆ นะครับ ใส่แมสตลอดเวลาคือกันนะครับพี่น้อง โรคที่มองบ่เห็นนะครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้ลูกชาวนาได้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้านั้นสิเป็นอิหยัง พี่น้องโปรดติดตามชมนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ